ปัจจุบันคุณสามารถทำแหนมเองได้ที่บ้านแล้วนะ ข้อดีของการทำแหนมเองที่บ้านคือคุณมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะว่าแหนมของคุณไม่ใส่ผงชูรสไม่มีดินประสิว ข้อดีข้อต่อไปคือปกติแล้วแหนมที่วางขายตามท้องตลาดก็จะเป็นแหนมหมูใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวันไหนอยากกินแหนมเนื้อ วันไหนอยากกินแหนมข้อไก่ วันไหนอยากกินแหนมน่องไก่ คุณก็สามารถทำได้ เลือกวัตถุดิบที่คุณอยากใช้มาทำแหนมได้หมดเลย ถ้าคุณมีซองนี้ ซองนี้คือผงทำแหนมตราโลโบค่ะวันนี้นะคะนานาจะทำแหนมข้อไก่ทอดค่ะ เอามาทำเป็นยำแหนมข้อไก่ทอดรสชาติแซ่บๆด้วยผงทำแหนมตราโลโบนะ คุณซื้อตัวเนื้อสัตว์ที่คุณใช้วันนี้เนี่ยนะคะ นานาใช้เอ็นข้อไก่ แช่เย็นจัดๆนะ ที่สำคัญอีกข้อคือต้องแห้ง เนื้อสัตว์หนึ่งกิโลต่อผงทำแหนมหนึ่งซองค่ะ พริกนะคะอุ้ยสับแบบนี้เผ็ดน้ำตาไหล สะใจมาก กระเทียม เคล้า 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 จนกระทั่งตัวผงทำแหนมกระจาย แล้วก็เข้าซึมลงไปในเนื้อสัตว์ วางทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ นำตัวเนื้อสัตว์ของเราซึ่งวันนี้เป็นเอ็นข้อไก่เนี่ยนะคะ ใส่ถุงพลาสติก มัดให้อากาศไม่เข้า วางทิ้งไว้นอกตู้เย็นหนึ่งวันค่ะ เนี่ยเท่านี้คุณก็ได้แหนมละ ใส่แหนมลงไปในถุงค่ะ สังเกตว่านานาพับถุงแบบนี้ก่อน ง่ายเวลาใช้งาน ถุงจะได้ไม่เลอะขอบถุง เวลาใส่แหนมลงไปเสร็จแล้ว เราจำเป็นจะต้องไม่ให้อากาศเข้า เพราะฉะนั้นมัดโป่งๆไม่ได้นะ ถ้าเป็นแหนมหมูเขาจะพันอย่างนี้แล้วก็มัดแล้วก็เอาหนังยางรัดแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะมัดแบบนี้ก็ได้ ไล่อากาศออกให้หมด มัดอย่างนี้ อ่ะเราจะได้ตัวแหนมเอ็นข้อไก่แบบนี้ คุณผู้ชมค่ะวางทิ้งไว้นอกตู้เย็นนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นเอามาประกอบอาหารได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ใช้งานเนี่ยนะคะ สิ่งที่แนะนำคือต้องเอาเข้าตู้เย็นแล้วนะ มันจะได้หยุดกระบวนการหมักค่ะ อันนี้คือแหนมข้อไก่ของเราที่หมักข้ามคืนมาแล้วค่ะ คุณจะเห็นว่าสีเนี่ยออกชมพูเรื่อยๆนะ แล้วเอามาทอดกรอบๆมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ โอ้โห อร่อยมาก แต่เวลาจะทอดแหนมเนี่ยนะคะ คำแนะนำของนานาเนี่ย ก่อนทอดเนี่ยนะคะ คุณต้องดูสองอย่างที่สำคัญค่ะ หนึ่งคือน้ำมัน เวลาทอดอะไรที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงๆ ทอดนานน้ำมันท่วมๆ แนะนำนะคะ น้ำมันปาล์มตรามรกตค่ะ ฝาสีเขียว สิ่งที่แนะนำอย่างที่สองนะคะคือแป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะข้อดีของเขาเนี่ยเวลาคุณทอดอาหารที่ต้องการความกรอบกรอบเนี่ยทอดเสร็จแล้วสีของแป้งไม่เปลี่ยนไวทำให้อาหารของคุณกรอบได้นานค่ะ ใส่แป้งลงไปในอ่างผสมก่อน ใส่ลงไปแบบนี้ ขยำแบบนี้ค่ะให้แป้งประกอบอาหารของเราเนี่ยนะคะ กระจายตัวให้ทั่วกับตัวแหนมของเราเลย เอาล่ะเรามาดูว่าน้ำมันใช้ได้แล้วหรือยังนะหยิบเจ้าพวกเศษแป้งน่ะลงไป พองขึ้นมาแบบนี้ใช้ได้แล้ว ใส่ตัวแหนมลงไปใส่ต่ำๆเพราะถ้าใส่สูงน้ำมันจะกระเด็นนะคะ โอ้โห นี่ยังไม่ได้นะรออีกแป๊บหนึ่งให้แป้งของเราเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองทองก่อน นี่ ทอดจะเหลืองทองแบบนี้นะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วเดี๋ยวมาทำยำแหนมข้อไก่ทอดกันค่ะ นอกจากแหนมข้อไก่ทอดแล้วเนี่ยนะโปรตีนชั้นดีอีกหนึ่งอย่างวันนี้ที่มีรสหวานหวานหอมๆแนะนำเป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังไม่มีดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสต้มนะในหม้อใส่ลงไปในหม้อน้ำร้อนๆเลยนะคะทิ้งไว้จนกระทั่งน้ำเย็นสนิทเอาออกมาหั่นเต๋าใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ทอดก็ได้กรอบๆเลยคุณจะได้กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบนี้เอามาโรยนะรับประทานคู่กับยำแหนมข้อไก่ทอดที่เผ็ดๆเปรี้ยวๆเข้ากันเหลือเกินยำเนี่ยจะต้องมีเค็มกับหวานนอกเหนือจากเผ็ดและเปรี้ยวทำอาหารไทยทำยำรสชาติจัดๆเนี่ยนะแนะนำน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะฝาสีเขียวแบบนี้รสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรสค่ะยำเนี่ยต้องมีรสหวานแล้วรสหวานวันนี้ที่ใช้ไม่ต้องมานั่งคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายที่สำคัญมีกลิ่นหอมๆของอ้อยธรรมชาติด้วยแนะนำตัวนี้ลองไปใช้กันดูนะคะน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติยำเนี่ยนะเผ็ดก่อนเลย งานเปรี้ยวต้องมาน้ำมะนาวค่ะ จากนั้นน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะ จากนั้นใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติ ส่วนตัวทำยำชอบมีกระเทียมดองกระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดองนิดนึงอันนี้เป็นกระเทียมโทนดอง เนี่ยเคล้าเคล้าเคล้าแบบนี้หอมแดงซอยเยอะๆ อ่ะจากนั้นใส่แหนมของเราที่ทอดกรอบๆลงไปเลย ใส่ของกรอบลงไปแล้วมีไข่แดงเค็ม ขิงซอยถั่วลิสงทอดกรอบๆทั้งเปลือกอุ้ยตายเสียงกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทอดกรอบๆเดี๋ยวเก็บไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่งของอร่อยต้นหอมค่ะจริงๆแล้วโรยหน้าแต่ว่าอยากจะบอกคุณว่าถ้าใส่ลงไปเคล้าด้วยนิดนึงเนี่ยความฉุนๆของต้นหอมเนี่ยทำให้ยำแหนมอร่อยมากแล้วก็นี่ค่ะ พริกขี้หนูแห้งทอด เคล้าเลยคุณอุ้ยตายแล้วเครื่องเยอะมากบ่ายๆแบบนี้คุณเจอเมนูอย่างนี้ฟังเสียงสิ มาจัดลงจานเสิร์ฟกันดีกว่า ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ จากนั้นเราใส่ท็อปปิ้งของเรากวาดลงไปเลย ท็อปปิ้งวันนี้ของนานานะคะมีพริกขี้หนูหั่น พริกขี้หนูสวนแบบ เผ็ดโดดๆใครอยากกินเผ็ดกว่านี้เชิญยำแหนมเนี่ยต้องมีขิงค่ะคุณขาใส่ขิงลงไป ช่วยไล่ลมแล้วก็รสเผ็ดร้อนๆของขิงเนี่ยทำให้ยำแหนมอร่อยขึ้นหอมแดงขอใส่ตรงนี้แล้วกันนะคะที่ยังว่างเวลามีมะนาวนะมันทำให้เวลากินเสร็จแล้วเคี้ยวเจอผิวมะนาวแล้วหอมหอมมาคุณนี่ความชอบส่วนตัวชอบมาก ยำแหนมนะขาดไม่ได้เลยถั่วลิสงเยอะๆสุมเข้าไปค่ะ ข้างหนึ่งเลย กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ top สุดท้ายผักเคียงค่ะต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย บ่ายวันนี้ ยอมคุยกับคนน้อยหน่อยเพราะปากมีกลิ่นสมุนไพรกับแหนมแต่รับรองเลยล่ะค่ะว่าจะเป็นบ่ายที่เปี่ยมสุขของคุณมากๆกับยำแหนมข้อไก่ทอด แซ่บกับยำแหนมข้อไก่ทอดของนานาไปเรียบร้อยแล้วช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูคุกกี้มาฝากค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
วันนี้เมนูอะไรครับหม่ามี
วันนี้เป็น Peanut Sesame Crisps
อื้อหือคำว่าคริสนี่คือกรอบแน่นอนนะครับ
อืม ใช่
กรอบและหอมอร่อยจากถั่วลิสงแล้วก็งา
ค่ะงา
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้า อาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูคุกกี้ถั่วลิสงมาฝากกันค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ แต่ตอนนี้นานามีสองเมนูความอร่อยจากน้ำมันพืชตรามรกตและโลโบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูไข่ดาวกรอบกับกะเพราเนื้อสับมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่ไข่ขาวลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ ตีผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่ไข่ขาวที่เตรียมไว้ลงทอดจนฟูกรอบ ใส่ไข่แดง ทอดต่อพอสุก ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ค่ะ เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับหยาบ พริกขี้หนูแดงสับหยาบ พริกขี้หนูแห้งซอย ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อวัวสับ ผัดพอสุก ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวและซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน ใส่ใบกะเพรา ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักผัดกะเพราเนื้อใส่ภาชนะ โรยด้วยใบกะเพราทอดกรอบ รับประทานคู่กับไข่ดาวกรอบ ข้าวหอมมะลิหุงสุก พริกน้ำปลาและแตงกวา พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูไข่ดาวกรอบกับกะเพราเนื้อสับ อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูเอาใจคนชอบทานปลาร้าที่เพิ่มความพิเศษด้วยการนำเนื้อมาหมักกับน้ำปลาร้าให้เมนูของคุณมีความอร่อยและแปลกใหม่มาฝากกันค่ะ กับเนื้อพวงปลาร้าแดดเดียวกับแจ่วปลาร้า วิธีทำ ใส่ข้าวคั่วลงในภาชนะ ตามด้วยพริกป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ ซอสหอยนางรม และเนื้อวัวติดมันหั่นเป็นเส้น เคล้าผสมให้เข้ากัน นำเนื้อมาร้อยใส่ตอก มัดให้สวยงาม เรียงบนตะแกรงนำไปผึ่งแดด พอแห้งเตรียมไว้ นำเนื้อพวงลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลือง ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดเนื้อพวงปลาร้าลงในภาชนะ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดทอดกรอบ และพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ รับประทานกับแจ่วปลาร้าและผักสด วิธีทำแจ่วปลาร้า ใส่น้ำจิ้มแจ่วตราโลโบลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ และน้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยหอมแดงซอยและผักชีฝรั่ง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู เนื้อพวงปลาร้าแดดเดียวกับแจ่วปลาร้า แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดาอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ